ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอีกเช่นเคย BMK TV วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ส่วนวันนี้ผมก็จะมาสอนหาจุดซื้อของฮาคินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะฮาคิสังเกตหรือฮาคิราชันนะครับท่านผู้ชม เออเออฮาคิราชันไม่มีนะครับเออพูดผิดนะเมื่อกี้ไอ้ไก่ยังไงเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วย ก่อนที่ผมจะบอกนะครับ เออ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไอ้ไก่นะครับ มาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนแรก ซื้อเรือ เออมึงต้องซื้อเรือก่อนนะ นั่นแหละมึงซื้อเรือก่อน ใช่เปล่า นั่นแหละ ทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ทางเนี้ยยังเงินท่านผู้ชมต้องซื้อเรือก่อนนะครับ เออซื้อเรือลำไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมตัวผมจะพาไปพาพาบอกตัวผมจะพา พาไปตรงซื้อฮาคิเกาะเลยขั้นแรกท่านผู้ชม ไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับ เออฮาคิเกาะอยู่ที่เกาะน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชม ขี่ไปเลย เฮ้ยทำไมมันขี่ช้าจังวะ เออนั่นแหละไปเลยโอเคครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการมาที่เกาะน้ำแข็งนะครับ เออ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ขึ้นบันไดไปเลยครับ ขึ้นบันไดไปเลย ขึ้นมาก็เดินมาตรงนี้นะครับ เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โดดลงมา นี่ท่านผู้ชมมันเห็นเป็นถ้ำแบบนี้นะครับ แบบเป็นถ้ำแบบนี้เลย ท่านผู้ชมก็ให้ทำการเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในถ้ำเลยนะนี่เข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ต้องไปที่เขาเรียกเลนลี่เลลี่เหรอเออนั่นแหละ ไปที่อาจารย์ของลูฟี่นะครับ ที่มีชื่อว่าเลลี่ราชานรกแห่งตำนาน นั่นแหละเออกดไปเลยครับท่านผู้ชม อันแรกเนี่ยก็เป็นส่วนแรกนี่ครับ อันแรกมันเป็นวิ่งเร็วนะครับ กดไปเลย วิ่งเร็วแบบพุ่งพุ่งเร็วครับท่านผู้ชม ผมจะพุ่งให้ดูนะนี่พุ่งแบบนี้นะครับ พุ่งแบบนี้นะครับอันแรก อันแรกก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แบบพุ่งพุ่งแบบนี้พุ่งเร็วขึ้นเก่าเก่าๆครับเลยท่านผู้ชม ส่วนอันสองนะครับ มาดูอันสองเลยนะครับ อันสองก็ใช้เงินสองร้อยไม่ใช่สิ อันสองเนี่ยใช้เงินสองสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าพันนะครับ เป็นฮาคิเกาะนะครับท่านผู้ชม กดไปเลย นี่กดมาแล้ว ฮาคิเกาะแล้วเราจะมาแล้วเราจะมากดดูเลยนะครับฮาคิเกาะ อุ้ยโคตรเวอร์เลยครับท่านผู้ชม อันนี้มันขั้นห้าเลยนะครับเออ ท่านผู้ชมซื้ออันแรกเนี่ยน่าจะขั้นศูนย์นะครับขั้นสูงก็น่าจะประมาณ ติดเดียวนะครับเป็นหมัดติดเดียวเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังนะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเรามาดูอันสามกันเลยนะครับท่านผู้ชม มากดใหม่เลยครับ อันที่สามก็ใช้เงินหนึ่งแสนดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมเออ ใช้เงินหนึ่งแสนดอลลาร์นี่โคตรแพงเลยนะครับ อันสามก็คือ skill warp นะครับ skill แบบแบบแบบ warp ขึ้นไปไหนก็ได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะ ดูนะผมจะ warp ขึ้นไปข้างบนนะครับท่านผู้ชม ผมจะ warp warp ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เอ้า เอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ย อ๋อท่านผู้ชมผมลืมมาเนี่ย แป๊บนึงนะมัน warp ไกลเกินเหรอ warp ตรงนี้ก็ได้ นี่ warp ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมผมกดแป้นพิมพ์ เมื่อกี้เนี่ยผมกดแป้นพิมพ์กดนี่ครับกดผิดนั่นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูใหม่ครับแบบมัน warp warp ขึ้นได้สูงมากเลยนะ มาดูกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับแบบมัน warp warp ขึ้นสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันขั้นไหนบ้างนะครับแบบขั้นหนึ่งขั้นแบบขั้นศูนย์ขั้นหนึ่งขั้นสามขั้นสองขั้นสี่ขั้นห้านะครับมันมีทั้งหมดห้าขั้นนะครับท่านผู้ชม ห้าเหรอ อาจจะมีประมาณหกขั้นนะครับเออ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นขั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ จุดเปลี่ยนฮาคิก็คือตรงเกาะกลางเลยนะครับท่านผู้ชมบินไปเกาะกลางเลยนะ มันจะมีจุดเปลี่ยนฮาคิอยู่ นี่เกาะตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนฮาคิได้นะครับแบบเปลี่ยนขั้นไหนก็ได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะ มีทั้งหมดประมาณหกขั้นนะครับ เอาใช้ skill ผิดเมื่อกี้ นี่นะครับท่านผู้ชม มันอยู่ในบ้านแบบเป็นเกาะนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมวิ่งมาเลย นี่มันอยู่บ้านหลังนี้นะครับแบบจำไว้นะ มีบ้านสามสามหัวมันอยู่มันอยู่ข้างบ้านสามหัวนะครับท่านผู้ชมเออให้ท่านผู้ชมแบบเข้ามาเลย เข้ามา นี่มันมันจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแบบจุดเปลี่ยนฮาคิ ฮาคิเกาะนะครับจุดเปลี่ยนฮาคิเกาะแบบเป็นขั้นเลยหกขั้นอะไรอะไรประมาณนั้นนะ กดไปเลยครับ นี่ เรามาดูขั้นศูนย์กันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการอัพขั้นเต็มหมดแล้วนะ อัพอัพแบบอัพเต็มขั้นหกขั้นเลยนะ เออ เปิดฮาคิ ตูม อันนี้ก็คือขั้นศูนย์นะครับท่านผู้ชม ปิดเปิดได้ด้วยนะ นี่ แถมมีฮาคิเกาะมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันตีแรงขึ้นนะครับท่านผู้ชมแบบมันตีติดคิแรงขึ้นอ่ะ เออ แบบเคลือบดาบด้วยนะ มันเคลือบดาบให้ด้วย นี่เคลือบดาบให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละ ข้อดีของมันก็คือตีแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ดูเท่ขึ้นด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเราลองมาดูขั้นที่สองกันเลยไม่ใช่สิ ขั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับท่านผู้ชม ขั้นหนึ่งก็นี่ครับเต็มแขน ขั้นหนึ่งก็เต็มแขนเลยนะครับ แบบ เออ ขั้นหนึ่งเต็มแขนเลย ขั้นสอง มาดูขั้นสองกันเลย ขั้นสองก็น่าจะประมาณตัวนะผมล่ะ ตัว เออ ขั้นสองก็ประมาณอยู่ตรงตัวนะครับ ฮาคิอ้อมตัวอะไรประมาณนี้นะ ไปดูขั้นสามกันเลยครับ มาเลยยอตุ่มอะอะอะไรอะไรมันอยู่ตรงหน้าเนี่ย เฮ้ย อะไรอยู่ตรงหน้าวะ ฮาคิ ฮาคิหัวเหรอ หรือไง เพราะว่าน่าจะเป็นฮาคิหัวนะ เออ ฮาคิหัวแท้ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สี่กันเลยครับ ใช่เหรอ เออ ขั้นสี่นั่นแหละ เออ ไม่ใช่ อันนี้ขั้นห้าไรบ้า ขั้นสี่ตรงเนี้ย เออ ขั้นสี่ก็ไปเลย ขั้นสี่ก็น่าจะประมาณเกือบอ้อมตัวครับสำหรับเป็นประมาณนี้นะอ๋อไอ้บ้ากามเนี่ยมันทำอะไรผมเนี่ย โอ้โห อย่าทำข้านะ ข้ายอมแล้ว อย่าทำข้า ไอ้เหี้ยเป็นอะไรผมเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห แล้วตัดไปตอนนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมกูดูทรงแล้วกูน่าจะตายอ่ะ เออ
One hour later.
สรุปไอ้บ้ากามกูตายเสยเลย นั่นแหละ ผมก็ได้ทำการตายไปเรียบร้อยแล้วไอ้ไก่กำลังจะรีวิวขั้นห้าเลยอ่าอ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงเนี้ยจำได้เลย นี่ มารีวิวขั้นห้าเลยนะครับ ขั้นห้าน่าก็จะน่าจะประมาณอ้อมตัวเลยนะครับท่านผู้ชมขั้นห้าขั้นห้าเนี่ย เอ้ย เอ่อ ผิด แล้วเรามาดูขั้นห้าเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ขั้นห้านะก็ อ้อมตัวเลยนะครับท่านผู้ชมแบบฮาคิอ้อมตัวเลยโคตรเท่ แล้วนี่มันคืออะไรวะ เจม แก้ด้วยนะไอ้ไก่ เออโทษโทษครับ โทษทีครับผมพูดผิดนะครับเมื่อกี้ โทษทีครับ ดูดิครับแบบมันเป็นอะไรตรงเนี้ยฮาคิอะไรอยู่ตรงตาท่านผู้ชม ฮาคิจมูกเลยหรือยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ยเออ ส่วนผมจะบอกเลยนะครับว่าเปิดฮาคิขั้นไหนก็ได้ มันเหมือนกันหมดนะครับแบบ damage เท่ากันหมดเลยนะครับเออไม่ว่าจะถึก damage แรงตีแรงติดฮาคิเนี่ยเท่ากันหมดหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเออขั้นศูนย์ขั้นเลยมันก็เข้าเท่ากันหมดเลยแต่ว่าส่วนผมนะผมว่าขั้นห้าเนี่ยมันไม่สวย ผมจะเปลี่ยนเป็นขั้นศูนย์ นี่ครับผมจะเปลี่ยนเป็นขั้นศูนย์เลยนะครับเพราะขั้นศูนย์มันสวยเนี่ยมันติดฮาคิตรงนี้ด้วยเออนั่นแหละ อ้าวไอ้บากามเนี่ยเป็นใครวะเนี่ยโอ้โห มาครับมาดูต่อ ที่ฮาคิสังเกตเลยนะครับ แต่ผมจะบอกจุดฮาคิสังเกตเลยนะครับท่านผู้ชมจุดซื้อนั่นแหละเออ ท่านผู้ชมผมจะไม่ใช้เรือนะครับผมขอบินไปนะครับเพราะว่า มันค่อยเร็วนิดนึงนะเออ บินไปเลย นี่นะครับห่างกับเกาะกลาง ก็น่าจะ ใกล้ๆกันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมซื้อผลแสงมานะครับแล้วก็บินมาตรงนี้เลยนั่นแหละเออ มาถึงเกาะลอยฟ้าหรือว่าเกาะเอเนลเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมก็ขึ้นมาตรง ตรงชั้นสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมแบบก้อนเมฆก้อนสุดท้ายเลยนะ แล้วก็วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้ท่านผู้ชม ปล่อยพลังอะไรก็ได้ใส่ก้อนเมฆตัวเนี้ยเออนั่นแหละมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมก็โดดลงไปเลย นี่มันก็แบบวาร์ปมาเกาะที่ เกาะเอเนลเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเออผมแปลกนะเมื่อกี้นี้มันไม่ใช่เกาะลอยฟ้าหรอเออว่ะ <laughs> ให้ท่านผู้ชมวิ่งมาเลยนะครับวิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งมาจากนั้นนะครับวิ่งมาตาม ตามกิ่งไม้ตัวนี้เลย วิ่งมาวิ่งมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็แล้วก็ขึ้นไปตรง อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ขึ้นไปตรงนี้แหละเออขึ้นขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ขึ้นไปเลย เดี๋ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมา นี่ท่านผู้ชมเห็นเปล่าเนี่ยแบบนี้เปล่าเห็นเปล่า มันก็จะเป็นแบบอูซบยืนนิ่งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นอูซบแล้วนะครับ ให้วิ่งให้ให้ทำการวิ่งไปหาอูซบเลยนะครับท่านผู้ชม ว้า นี่วิ่งมาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาโซนหน้าเลยนะครับเออ แล้วก็กดเข้าไปตรงอูซบนะครับกดเข้าไปตรงตัวเลยเออ แล้วก็กดอันแรกนะครับท่านผู้ชม กดอันแรกไปเรื่อยๆเลยนะ มันก็จะขึ้นประมาณว่าสองแสนใช่เปล่า เออน่าจะใช่สองแสนนะ ใช้เงินประมาณสองแสนดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมทำการซื้อ ฮาคิสังเกตมานะครับนั่นแหละ ผมจะบอกข้อ ผิดพลาดอย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะซื้อฮาคิสังเกตเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเวลประมาณสองร้อยก่อนนะครับค่อยจะซื้อได้ นั่นแหละไอ้ไก่ เวลประมาณสองร้อยแล้วท่านผู้ชมก็ต้อง มาซื้อตรงนี้เลย สองร้อยบาท เอ้ยไม่ใช่สองร้อยดิสองแสนดอลลาร์นั่นแหละ และอันนี้ก็คือ ขั้นฮาคิสังเกตของผม นี่ แบบพลังผมนะ สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ หลบได้ประมาณสิบสามครั้งนะครับท่านผู้ชมนั่นแหละมาท่านผู้ชมเราจะมาลอง นี่นะครับท่านผู้ชม เปิดผมจะมาลองเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่โคตรเท่เลย แบบแบบนี้ด้วยนะ ดูด้วยว่ามันเลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ก็อดเอเนลตีดูดูนะครับว่า มันจะแรงไหม มันจะหลบได้ไหมนั่นไง นั่นไงท่านผู้ชมมันหลบได้แล้วเออ มันก็หลบได้ประมาณนี้เลยนะ หลบได้ประมาณสิบสี่ครั้งสิบสามครั้งอะไรประมาณนี้ มาครับท่านผู้ชมเราลองเรามาลอง เออ มันก็จะหลบได้ประมาณเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเป็นเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม และกดกระดิ่งด้วยนะติ๊งติ๊งเออนั่นแหละไอ้ไก่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับบ๊ายบายไอ้ไก่ น้ำลายไม่มีไอ้เหี้ย